ตัวนี้เป็นตัวไม้สักนะครับผมจะมีไม้ประดู่และไม้สักช่วงชักเจ็ดสิบเซนนะครับช่วงชักเจ็ดสิบจะมียางแบบนี้ให้สองชุด เสร็จแล้วอุปกรณ์วันนี้ผมมีอุปกรณ์ช่วยเล็งนะครับผมมีทั้งเลเซอร์แล้วมีตัวกล้อง red dot นะครับวันนี้ถ่ายทำไปวันที่ห้านะฮะเดี๋ยวผมจะยิงเป้าให้พี่ลองดูนะเอาแบบ เร็วเลยนะฮะ ผมตั้งเลเซอร์คร่าวๆไป ยิงไม่ได้ไกลมากพี่ยิงก็ประมาณหวังผลเหมือนที่เรายิงอ่ะคุณพี่ไปตั้งเลเซอร์เอานะครับตั้งสิบเมตรยี่สิบเมตรเอาแบบโดยเฉลี่ยที่เรายิงกันบ่อยๆนะฮะ เสร็จแล้วใช้เท้าเหยียบน่าจะพอมองเห็นเนาะนะครับ เอ่อโอเคแล้วก็เปิดเลเซอร์นี้นะฮะ เลเซอร์แสงเขียวมันมันดีก็คือ นะครับ ถือบอล เงียบเงียบ <laughs> ผมนึกว่าไม่ถูก <laughs> นะทะลุนะครับทะลุตรงกลางเลยนะครับโทษทีนะฮะ มี sound track ด้วย คือปกติผมยิงมันจะเป็นลูก ตัวเป้ามันจะแข็งกว่านี้นะครับมันจะมีกระเด็นอันนี้มันมันไม่กระเด็นมันนิ่งมากพี่นะครับก็เลยไม่รู้เลยว่ามันโดนนะครับโอเคทะลุนะครับ นะครับ สองนัด ใช้ลูกลูกที่ใช้ได้กับตัวไกลทางแบบนี้ตัวปืนสไลด์นี่เขาจะใช้ตั้งแต่แปดมิลไปจนถึงสิบหกมิลนะครับ นะครับ ไป สองนัดสามนัด มันมีคลิปก่อนหน้านี้สักวันสองวันผมก็ยิงระยะไกลๆนะผมก็ตั้งตั้งกล้องให้มันตรงกันกับตัวระยะสามสิบห้าเมตรอยู่ประมาณนี้ที่ผมยิงนะฮะ แต่ดีก็คือแบบแบบนี้ก็ได้นะฮะ นะครับ ตัวด้านขวานี่ผมซื้อ <laughs> ซื้อตัวไอ้พริก พริกไอ้ยักษ์ตัวนี้มามันเหี่ยวนะพี่มัน มันไม่มีแรงกระเด้ง <laughs> แต่มันถูกนะครับ นะครับอย่างเงี้ยไอตัวซ้ายนี่ก็ยังพอสู้ลูกปืนอยู่มันยังแข็งแต่โดนทุกนัดนะครับยิงอีกนัดหนึ่งก็พอ เดี๋ยวไปดูตัวปืนดีกว่านะครับเอ่อโดยรวมก็เนี่ยมันมันติดเลเซอร์มันจะดีหน่อยไหมครับ นะครับโอเค ไปดูไปดูกันนะครับ สองนาที มี sound track ด้วยตกใจที่แรก นึกว่า ยิงนึกว่าไม่โดนนะครับ ก็ยิงนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับซอด อะไรเนาะซอด <laughs> นะครับประมาณนี้ทะลุไปหมดเลยนะครับ ยิงแล้ว ผมมีลูกค้าที่เอาไปเอาไปล่านะครับเป็นเอ่อเป็นกลางคืนนะเป็นนกนะครับแกติดเลเซอร์โอ้โหพี่นะครับเห็นแล้วก็รีบโตนนะฮะ แกเหมือนกับเล็งเจี้ยวเลยนะครับ ก็ยิงอยู่ประมาณสักแปดเมตรได้ไหมนะครับตัวประมาณนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่ากำคอนะฮะตัวกำคอเรียบๆไม่มีตัวรองแก้มไม่มีตัวรองนิ้วนะครับแล้วก็ติดเลเซอร์ตัวนี้ เลเซอร์ตัวนี้ชาร์จได้นะครับไปดูกัน ผมโปรวันนี้นะครับ ตัวค่ายของผมก็คือคุณพี่สั่งปุ๊บนะครับส่งเลยไม่ต้องรอพี่นะฮะไม่ไม่เหมือนกับตัวอดีตไม่เหมือนกับตัวค่ายอื่นๆต่างๆบางค่ายเขาก็ทำเร็วก็ดีไปนะครับแบบนี้นะครับสั่งแล้วก็ส่งได้เลยนะครับข้อดีเสร็จแล้วราคาวันนี้ก็ถือว่าถือว่าดีมากที่ผมหุนหวยนะครับ ผม ถ้าเกิดคุณพี่สนใจนะครับทักไลน์มาเบอร์นี้นะครับจะโทรก็ได้ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด หก แปด แปดนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านบนให้จดออเดอร์พี่ โอเคนะครับ ลุงจดไม่ทันนะครับเสร็จแล้วตัวปืนนะฮะคุณพี่ไปเลือกเอานะครับจะติดด้วยกล้อง red dot แบบนี้นะครับ กล้อง red dot เนี่ยนะฮะ ราคาเดียวกันนะครับถอดออกก่อนนะครับผมยังไม่ได้ติดไว้ เสร็จแล้วมันจะตั้งตั้งไฟด้านในได้นะครับหมุนได้ไหมมือเดียวนะครับ เดี๋ยวผมหมุนมือเดียวนะ นะครับเนี่ยมันจะมีไฟเป็นเป็นเป็นไฟจุดๆแบบนี้อยู่นะครับ จะตั้งเป็นสีแดงก็ได้สีเขียวก็ได้นะครับแล้วก็ปรับความสว่างได้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตั้งไฟเนี่ยโยกซ้ายโยกขวาเหมือนกับตัวเลเซอร์เลยครับพี่ ยิงกลางวันนะครับจะดีกว่าตัวเลเซอร์เลเซอร์กลางคืนจะดีกว่านะครับดีไปคนละอย่างคุณพี่เลือกเอาผมโปรแถมอย่างใดอย่างหนึ่งคุณพี่เลือกจะเอากล้อง red dot หรือว่าจะเอาตัวเลเซอร์นะครับ เสร็จแล้วที่โปรนะครับลวดลายมีแบบไหนบ้างนะครับผมมี เป็นไม้สักทองแบบนี้นะครับ เป็นไม้สักทองทรงมือสอด จะมียางแบบนี้นะครับเป็นสิบเส้นตัวผ้ารองทนสุดแล้วสีนี้สีส้มนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับผมทำมาห้าปีแล้วพี่ตัวนี้ทนสุด มีตัวลูกเก้ามิลให้ ปกติแล้วจะมีเป็นแปดมิลนะฮะ ยิงหนักๆหนักหน่วงล่าตัวใหญ่ๆต่างๆใช้ใช้เก้ามิลพี่มันหายาก นะครับเสร็จแล้วแปดมิลอะไรต่างๆคุณพี่หาซื้อตามร้านมอเตอร์ไซค์ร้านจักรยาน ผมโปรเหลือ สองพัน นะครับคุณพี่เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งจะเอาเลเซอร์หรือจะเอากล้อง red dot รวมส่งเรียบร้อย ตัวนี้เป็นตัวไม้สักทองนะครับแบบนี้ ส่วนไม้ ประดู่เป็นทรงแบบนี้ครับทรงมือสอดจะคนละคนละบล็อกคนละอย่างกัน แต่เลือกเอานะครับจะเอาไม้ประดู่ด้านนี้จะเอาตัวนี้ราคาเดียวกัน เสร็จแล้วมาที่เบอร์สามนะครับเบอร์สามตัวนี้จะเป็นไม้สัก มีเยอะมากพี่ไม้สักแล้วก็มีไม้ประดู่แบบนี้ครับ เขาเรียกว่ากำคอล่องแก้มกำคอล่องแก้มนะครับแบบนี้เบอร์สามกับเบอร์สี่ดูออเดอร์พี่ เสร็จแล้วเบอร์ห้าก็ประมาณนี้นะครับเบอร์ห้าก็จะตันๆนิดๆนะครับเป็นไม้ประดู่ เบอร์หกจะเป็นตัวกำคอ กำคอล่องนิ้วล่องนิ้วก็คือตัวจุดๆนี้นะครับตัวจริงตัวอื่นสวยนะพี่นะผมนี่มันวางนานแล้ว เนี่ยตัวอื่นๆประมาณนี้นะครับ เนี่ยจะมีค่อนข้างมีมีเยอะเราสั่งปุ๊บก็ได้เลยนะครับประมาณนี้ ส่วนเอ่อนี้อันนี้เรื่องตัวยางแล้วก็ตัวลูก ผมโปรเหลือ สองพัน รวมส่งเลือกจะเอากล้อง red dot นะครับยิงกลางวันจะดีกว่านะครับลูกค้าถามเยอะกลางคืนเลเซอร์เลยแสงเขียวชาร์จได้นะครับอย่างเงี้ย เอ่อในกล่องเขาจะมีตัวแท่นชาร์จให้นะครับ ตัวรุ่นใหม่นะครับมันจะเป็นตัวฐานก้อนยาวแบบนี้นะแบตจะอยู่ได้นานกว่าแล้วก็แท่นชาร์จแล้วก็ตัวยึด โอเคเป็นแบบนี้ตัวกล้อง red dot ก็ใช้ฐานนะครับด้านในก็จะมีไฟเป็นฐานปรับแสงเขียวแสงแดง เอ่อเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตัวท็อปอยู่น่าจะประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับ ตัวนี้โปร สองพันห้าร้อย ครับแถมเหมือนกันถ้าคุณพี่แบบจะเอาชิงชันหน่อยนะครับเป็นไม้เก่าตัวนี้ พอดีได้ลูกบันไดไม้เก่าเข้ามา กลางคืนมันมองไม่ค่อยชัดนะครับพี่นะครับแต่โดยรวมอยู่ประมาณนี้ ก็ สองพันห้าร้อย พี่นะครับต่างกันห้าร้อยคุณพี่เลือกเอามีอยู่สี่ตัวนะครับไปแล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้นี้ เนี่ยฮะ อันนี้เป็นทุพยุงนะครับโอเคหมดเรียบร้อยแล้วครับ โทรเบอร์นี้เดินพี่นะฮะแล้วก็คุณพี่ไปตั้งตั้งเลเซอร์เอาลูกไปทางไหนตั้งเลเซอร์ไปตามนะครับ จะเป็นกล้อง red dot ก็เหมือนกันศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด หก แปด แปดนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ โอเคก็สนใจไงทักมานะครับพี่สั่งปุ๊บส่งเลยครับสั่งของชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะฮะ พี่นะครับโอเคขอบพระคุณครับ